อัดแล้ว อัดแล้ว สวัสดีครับทุกคน เอ่อ ก็ยินดีต้อนรับสู่channel ใหม่ของผมนะครับผม โอ้โลกพูดไม่ถูกหมดเลย เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับ จะสังเกตว่าจะไม่พูดชื่อ channel เพราะว่า ณ ตอนที่อัดอยู่นี้ยังไม่ได้ตั้ง <laughs> ยังไม่ได้ตั้งอะไรเลย แค่เขียนสคริปต์โง่ๆแล้วก็คิดว่าจะอัด ครับ ผมพยายามจะลดความตื่นเต้นตัวเองลงนะครับ ผมสัญญา ครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Beyblade รุ่น Metal Saga เนาะ ไม่รู้ทุกคนเคยเห็นกันไหม ตอนที่มันออกมา ออกมาปี สองพันเก้า นะครับ ตอนนั้นผมก็ยังเด็กกันเนาะ ผมก็เพิ่งได้มาเก็บตอนที่ผมโตแล้ว เอ่อ อันนี้ อันนี้คือตัวแรกของผมนะครับ แต่ว่าคือมันไม่ใช่ลูกนี้เลยนะ คือแบบว่าอันนั้นเก่ามากแล้ว เดี๋ยวหยิบให้ดูก็ได้แป๊บนึง อ่ะเนี่ย <laughs> เทียบกัน สติกเกอร์ลอกหมดแล้วนะครับ โอ้ เผลอเตะกล้อง โทษที อันนี้ก็คือตัวแรกนะครับ จริงๆตูดไม่ใช่อันนี้ด้วย ไป ไปกว่านี้แล้วนะฮะ ตูดก็คือยางนี่หายไปหมดแล้ว สึกไปหมด เมื่อก่อนเล่นโหดมากนะครับ ครับผม ตัวนี้มันสวยกว่าก็เลยเอาตัวนี้มาให้ดูกันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือเบย์เบลดภาค Metal Saga นะครับ สิ่งที่ทำให้ผมชอบภาคนี้นะครับ ก็คือว่ามันกระทัดรัดครับ รูปร่างสวยงาม เล็กดี ธีมของมันนะครับ ก็คือพวกกลุ่มดาวบนท้องฟ้านะครับ อย่างอันนี้จะเป็นกลุ่มดาวเพกาซัสครับ อย่างกับหมัดดาวตก
มันุกบาตเปกัสซัส
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มดาวมังกรนะฮะ เอลดาโก้ครับผม อันนี้ก็คือพระเอกและตัวร้ายของภาคแรกนะครับ ภาคนี้ต่างกับภาคอื่นๆยังไงนะครับผม ภาคนี้พัฒนาต่อมาจากภาค ภาคของดากูลหรือพวก พวกหงแดงเต่าคะนองที่เรารู้จักกันนะครับ ก็คือตัวนี้เลยฮะ เอ่อ อย่าง อย่างที่สังเกตนะครับว่าตัวนี้ part อาจจะมีแค่สาม part ถ้าไม่รวมพวกยิบย่อยอย่างพวกโครงแบบ frame ข้างในหรือว่า bit shift อะไรเงี้ยฮะ มันก็จะมีแค่นี้ครับ ซึ่ง ซึ่งดีไซน์ของมันอ่ะ จะถูกออกแบบมาให้เข้ากันอยู่แล้วนะครับ ทำให้แบบว่าไม่ค่อยสามารถ customize ได้ มัน customize ได้แหละฮะ แต่ว่ามัน มันจะ มันก็ดูไม่ค่อยสวยมากนะฮะ แบบว่าตูดเขียวแต่หน้าปัดม่วงหรือว่าอะไรเงี้ย แล้วก็ภาคนี้ก็คือมันไม่ได้ทำตรงสายมากครับ อย่างเช่นตัวที่เป็น Attack ก็ไม่ได้วิ่งรอบสนามขนาดนั้น หรือว่าตัวที่แบบว่าเป็น Defense ก็ไม่ได้รับโจมตีได้มากขนาดนั้น เขาก็เลยได้พัฒนาต่อมาเป็นภาคนี้นะครับ ที่สาย Attack ก็เป็นสาย Attack จริงๆ สาย Defense ก็เป็นสาย Defense จริงๆ จากที่ผมลองเล่นมานะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่พัฒนาต่อมาก็คือว่าเขาประกอบให้มันสามารถ customize ได้มากขึ้นครับผม อย่างเช่น เอ่อ เดี๋ยวผมจะแนะนำ เดี๋ยวผมจะแนะนำ part ของแต่ละ part มันก่อนเลยนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ไขนะครับ ถ้า ถ้าใช้ด้านที่มันมีขีดอย่างเงี้ยนะครับ คือเอาไว้ไขเป็นน็อตตรงหน้ามันครับ ส่วนใช้ด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ จะไขตรงก้นมันครับผม ภาคนี้ก็จะประกอบด้วย กี่ชิ้นวะ เออห้าชิ้นครับผม อันนี้คือ face bolt นะครับ face bolt ก็คือตัวน็อตที่ยึด ทุกอันไว้ด้วยกันเลยนะครับ อันต่อมานะครับก็คือ clear wheel ครับ ก็คือ part ใสนะครับที่จะประกบอยู่กับ part เหล็กนะครับ ต่อมาก็คือเหล็กที่เป็นจุดที่เอาไว้ชนด้วย แล้วก็เป็นจุดเด่นของภาคนะครับ ศูนย์รวมของน้ำหนักของ ตัวเบครับ ต่อมา track track จะเป็นช่วงก่อนที่ช่วงที่เชื่อมเหล็กกับก้นนะครับ track เนี่ยจะมีหลายแบบนะครับ จะสามารถดัดแปลงได้อย่างบาง track ก็คือสูง บาง track ก็เตี้ย ส่วนตัวที่ผมเอามาสองตัวนี้จะเป็น attack type นะครับ ก็คือมันจะเน้น track เตี้ยก็เพราะว่าเอาไว้งัดจากด้านล่างเนาะ อย่างอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู เอออยู่ไหนวะ ไม่เจอสักตัวเลย อ๋อ อันนี้ ตัวนี้เป็นสาย defense นะครับ จะสังเกตว่า track มันก็จะสูงกว่า ไขให้ดูเลยดีกว่า นี่ครับ มันจะสูงกว่านะครับ เพราะว่าพอ track สูงแล้วจะทำให้มี stamina มากขึ้นนั่นเองนะครับผม จะมีพวก track ที่หน้าตาพิเศษพิเศษพิสดารพิสดารนะครับ อย่างเช่น อย่างเช่นอันนี้นะครับผม พวกนี้นะฮะ พวกนี้มัน track หมดเลยนะครับผม อันนี้นะครับจุดเด่นก็คือ มันจะกลิ้งได้นะครับ เรียกว่าสาย Attack มาชนจากด้านล่าง มันก็จะรู้สึกว่าคล้ายว่าไม่โดนการโจมตีอะไรขนาดนั้น จริงๆก็ไม่ค่อย work หรอกนะครับ เพราะเอามาเล่นจริงๆ ส่วนอันนี้ก็เป็น track แบบที่เป็นใบมีดนะครับ เอ่อ มันจะสามารถสลับได้ อย่างอันเนี้ยมันก็จะติดกับ Metal Wheel ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดหมุนฝั่งนี้ แต่ถ้าเราสลับมา ด้านนี้มันก็จะแบบเหมือนกางออกนิดนึงประมาณนี้ครับผม อย่างอันนี้นะครับ ตอนหมุนมันก็จะกางออก ก็พยายามใส่ดีไซน์นะครับ อย่างอันนี้ก็จะสามารถปรับ ปรับพวกแบบว่าความสูงของนี่ได้นะครับ เห็นไหมว่ามันยื่นออกมา ครับผม นี่ก็คือลูกเล่นของ track นะครับ ต่อมาในส่วนของ bottom ครับ อย่าง bottom ตัวนี้จะเรียกว่า rubber flat นะครับ ก็คือเป็นเป็นแบน เห็นไหม beauty blogger เลยกู <laughs> เป็นแบนที่เป็นยางด้วยนะครับผม ก็คือ ก้นที่แบนเนี่ยครับ จะทำให้เบเบดเนี่ยวิ่งรอบสนามได้มากขึ้นนะครับผม ส่วนก้นที่แหลมอ่ะจะทำให้เบเบดค่อนข้างจะอยู่นิ่งๆนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นพระเอกก็ไม่ต้องบอกว่าเป็น Attack กันเนาะ ก็ประมาณนี้ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้หมดเลย แล้วเราก็สามารถเอามาสลับ part ได้ อย่างเช่น เอ่อ อยากเปลี่ยนหน้าปัดพระเอกเป็นสีม่วง แบบนะ อ่ะ สีม่วง เปลี่ยน track ให้สูงขึ้น แต่ว่าอยากให้เป็น Attack Type อยู่ก็ใส่ Rubber Flat นะครับ แบบนี้ก็จะได้ custom ของตัวเองนะครับผม อันนี้คือจุดเด่นของภาคนี้เลย แล้วสิ่งที่ทำให้ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ภาคนี้นะครับ ใช้เหล็กชนกันนะ <laughs> ซึ่งซึ่งเสียงชนชนมันก็จะแบบ แป้งๆอะฮะ มันจะไม่เหมือนภาคที่ใช้พลาสติกชนกันสักเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งผลดีมันคือยังไง ภาคพลาสติกนะครับ ตอนเด็กๆผมเคยเล่นมา คือ อย่างตัวเนี้ยเล่นมาสักสมบุกสมบันเลยนะครับ จะสังเกตว่า จะสังเกตว่าพลาสติกเวลาชนแล้วนะครับ มันเกิดรอยครับ มันมันสึกหรอง่ายกว่าครับผม มันง่ายๆคือมันพังง่ายนะครับ ถ้าเป็นเหล็กแล้วมันมันก็ไม่ค่อยพังนะฮะ นั่นแหละครับ เหตุผลเหตุผลด้านความทนทานทำให้ผมชอบภาคเมทัลนะครับ พูดถึงข้อเสียของภาคนี้ที่ทำให้ผมที่ทำให้ ไม่ใช่ที่ทำให้ผมสิ ที่ทำให้ตัวบริษัทน่าจะพัฒนาต่อไปเป็นภาค Burst นะครับ ก็คือว่าการต่อสู้ของภาคนี้นะฮะ ถ้าเกิดไม่ใช่ตัว Attack มันค่อนข้างจะน่าเบื่อนะฮะ หมายถึงยังไงไปดู อย่างที่เห็นนะครับว่า ตัว Stamina เนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดสู้กับตัว Stamina ด้วยกัน หรือตัว Defense หรือตัวที่มันไม่วิ่งไปรอบสนามมากนะ การต่อสู้มันก็จะค่อนข้าง เอื่อยเฉอย เราก็จะดูมันเก้งๆ เก้งๆ กลางสนามจนกว่าใครจะหมดแรงไปก่อน ซึ่ง ผมว่าเป็นจุดที่ทำให้ ทำให้ภาคนี้โดนพัฒนาต่อไปเป็น Burst นะครับ เพราะเท่าที่ผมรู้มาก็คือ Burst อะนอกจากเพิ่มสไตล์การเล่นที่ทำให้มันแบบว่าชนๆอยู่แล้ว แตกตัวระเบิดออกได้แล้วเนี่ย ก็คือมันเกมเกมของมันจะสั้นลงนะครับ ก็คือชนกันไม่ถึงนาทีก็น่าจะ ตายทั้งคู่แล้วหรืออะไรประมาณนี้หาผลผู้ชนะได้แล้วนะฮะ ซึ่งนั่นแหละฮะ แต่ว่า ผมก็ยัง stick อยู่กับภาคนี้อยู่ดีนะครับ มันชอบอะ มันเป็นหมู่ดาวด้วย ผมชอบดูดาวมากเลย ซึ่ง Beyblade ทุกภาคเนี่ยนะครับ ก็จะประกอบด้วยสี่ type ด้วยกันนะครับ ก็คือจะมี Attack ครับผม แล้วก็จะมี สาย Defense นะครับ ยกตัวอย่างเป็นตัวนี้แล้วกัน สองตัวนี้ สองตัวนี้เป็นสาย Defense นะครับผม แล้วก็จะมี สาย Stamina นะครับ แล้วก็ จะมี Balance ครับ สามสายสี่สายนี้ต่างกันยังไง ก็จะบอกจุดเด่นของแต่ละสายก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือ Attack เนี่ยตามชื่อนะครับ เป็นสายโจมตี จะเน้นที่ความความเร็วในการหมุนเคลื่อนที่รอบสนามมากๆ แล้วก็เน้นชนฝั่งอีกข้างเนี่ยให้หยุดหมุนหรือว่าให้ออกนอกสนามนะครับ อันนั้นคือข้อดีนะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่ค่อนข้างมีแง่งแง่งในการชนนะครับ แล้วก็จะมีก้นที่เคลื่อนที่ได้รวดเร็วครับผม track ที่ค่อนข้างเตี้ยเพื่อให้เสยฝั่งตรงข้ามให้แบบว่าออกนอกสนามได้ง่ายกว่าเดิมนะครับผม ข้อเสียของมันคือเมื่อมันวิ่งเร็วๆมากๆนะครับ มันก็ต้องเหนื่อยเป็นธรรมดา มันจะหยุดหมุนค่อนข้างจะเร็วกว่าเบย์เบลดประเภทอื่นอื่นๆนะครับผม ถ้าเกิดว่าชนออกไม่ได้ก็คือแทบจะแพ้แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันจะหยุดหมุนหยุดหมุนก่อนคนอื่นแน่ๆ ต่อมานะครับก็คือ Defense นะครับ Defense เป็นสายที่เน้นรับการโจมตีครับ ก็คือมีน้ำหนักที่ค่อนข้างจะหนัก แล้วก็ก้นเป็นก้นที่ไม่เสียศูนย์ได้ได้ได้ง่าย อย่างเช่นอันนี้เรียกว่าก้น white ball นะครับ ก็คือเป็นเป็นบอลที่สมมติชนมามันก็แค่เอียง แล้วก็จะกลับมาตั้งตรงได้เหมือนเดิมครับ มันจะรักษาศูนย์ตัวเองได้ง่ายครับ ความนานของการหมุนเนี่ยค่อนข้างจะปานกลางนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นข้อเสียนะครับ เพราะว่าจะหมุนได้นานไม่ได้มากขนาดนั้น แต่ก็มากกว่า Attack อยู่ดีนะครับ นี่คือสาย Defense ครับ แล้วต่อมาก็คือ Stamina ครับ Stamina คือสายที่เน้นหมุนนานนะครับ หมุนได้นานมากสำหรับบางตัวนะครับผม ผมเคยเห็นคลิปต่างชาติเขาเอาตัวที่แบบเทพๆไปปั่นทีเป็นเกือบหมุนได้เกือบสิบนาทีอะฮะ แต่ว่าจุดด้อยของมันก็คือ พอมันหมุนได้นาน มันก็รับการโจมตีไม่ค่อยได้นะครับ อย่างก้นอันนี้ก็เป็นก้นเรียกว่า อี เอส นะครับ ก็คือ Eternal Sharp มันจะเนี่ยครับ มันจะหมุนได้ ตรงกลางมันจะหมุนนะครับเนี่ย ซึ่งพอตรงกลางมันหมุนแล้วทำให้แรงเสียดทานมันลดลงทำให้หมุนได้นานนะครับ แต่ว่านั่นแหละครับ พอมันตั้งอยู่เฉยๆ มันก็หมุนได้นานเลยฮะ แต่พอมี Attack มาโจมตีมันก็จะค่อนข้างเอนได้ง่าย แล้วพอเอนพอมันครูดกับสนามไป ครูดครูดกับสนามไปแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้ตัวมันอะหมุนหยุดหมุนเร็วขึ้นทำให้มันแพ้สาย Attack นะครับ แต่ว่ามันนะชนะสาย Defense นะครับ เพราะว่า Defense เนี่ยจะค่อนข้างไม่มีแรงโจมตีมาก จะเน้นตั้งรับ ซึ่ง Stamina ไม่ได้โจมตีมันอยู่แล้วฮะ แล้วหมุนได้นานกว่ามันอีก ก็คือ Defense ก็จะแพ้ทางนี้ไปนะครับผม ต่อมาก็คือ Balance ครับ สาย Balance เป็นสายที่อยู่ตรงกลางระหว่างสามสายนี้ เหมือนสามสายนี้มาเล่นเป่ายิงฉุบใช่ไหม อย่างอันเนี้ยชนะชนะชนะวนไป ไอ้นี่อยู่ตรงกลาง กูไม่แข่งกับใคร ก็คืออินดี้นะครับ มันมันจะคาดเดาไม่ได้ครับ ว่ามันจะชนะสายไหน มันขึ้นอยู่กับตัวครับ มันจะค่อนข้างจะกลางๆทุกทางครับ หมุนได้ก็ประมาณนึง มีพลังโจมตีก็ประมาณนึง รับการโจมตีได้ก็ประมาณนึง มันไม่ได้มีจุดเด่นด้านไหนเป็นพิเศษนะครับ แต่ตัวที่โกงก็คือแทบจะโกงไปเลยนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมลองเล่นมานะ ผมล้มกระดานนี้ทิ้ง <laughs> เพราะว่า เท่าที่ผมเล่นมานะ มันบอกว่า Attack เนี่ยชนะ Stamina ใช่ไหม ผมไปเล่นมา <laughs> Stamina ชนะ Attack แล้ว Defense อ่ะชนะ Stamina และ Attack อ่ะชนะ Defense ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวผมน่าจะมี Insert ให้ดู เดี๋ยวตัดไปดู Insert ก็ได้ครับ เมื่อกี้อัดไปสองรอบแล้ว <laughs> โทรศัพท์มันหยุดอัดเอง อ่ะ เอาใหม่ รอบที่สามก็รอบที่สาม เดี๋ยวนะ ลืมให้ดูเลย อันนี้เป็น Attack กับ Stamina นะฮะ อืม จะสังเกตว่ามันวิ่งเร็วมากนะฮะ ตัวนี้ก้นเป็น Rubber Flat นะฮะ มันจะค่อนข้างจะแรงเสียดทานเยอะ มันก็เลยวิ่งไวฮะ เนี่ย ถ้าเกิดว่า Attack ตีไม่โดนก็จะวิ่งรอบๆ แล้วก็หมดแรงไปเองแบบนี้แหละฮะเรียบร้อยอืม ต้องทำให้ครูดแบบนั้นแหละฮะ Stamina มันถึงจะเสียศูนย์ไวๆ แต่ว่าไม่น่าจะเหลือแรงแล้วหยุดแบบตั้ง <laughs> โอ้ย เกือบหยุดแบบตั้งเมื่อกี้ ต่อไปเป็น Attack กับ Defense นะครับ คู่นี้มันมาก สองรอบเมื่อกี้มันมากเลย อยากให้ทุกคนได้เห็น แต่ว่าฟุตมันหายไปแล้วนะอืม ถ้าถามว่าเป็นเหล็กเนี่ย เวลามันเก็บมันเจ็บมากไหม ถ้าเกิดเล่นไปสักพักก็จะเริ่มรู้วิธีเก็บนะฮะ เพราะว่าอย่างถ้าเกิดว่าเราช้อนไปข้างล่างเนี่ย มันก็จะไม่โดนอะไรมาก แต่บางตัวเจ็บจริงฮะ บางตัวเจ็บมาก อย่างเช่น เอ่อ ตัวเนี้ย แค่ดูก็รู้สึกเจ็บแล้ว อย่างกับ pickaxe เอ้ย ไล่หลัง ไล่หลัง defense ยังไม่ชนะสักรอบเลยนะฮะเนี่ย โอ้ เรียบร้อย อย่างน้อยก็ชนะสักรอบหนึ่ง ต่อไปเป็น Defense กับ Stamina นะฮะ โอ้ เสียศูนย์ทั้งคู่แล้ว อืม Stamina หยุดก่อนนะฮะ เริ่มกลิ้ง เริ่มกลิ้ง นะครูดแล้ว เรียบร้อย จบนะฮะ อีกสักรอบหนึ่ง แถม แถม โอ้ ต่อมาเป็น balance กับ Attack นะฮะ อืม อืม โอ้ย จุดเด่นของตัวนี้มันจะอยู่ที่ตรง track มันนะฮะ ที่เป็นรูปเขาเนี่ยฮะ จะทำให้ถ้าเกิดตีมาโดนแล้วตีแรงมากฮะ โอ้ นั่นแหละ นั่นแหละที่บอก อืม เรื่องวิธีการจับที่บอกเมื่อกี้ขึ้นอยู่กับแต่ละตัวด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยไปซอยช้อนข้างล่างเนี่ยโดนอันนี้ตีเจ็บมากนะฮะ อันนี้ตีเจ็บมาก ดูแง่งมันเนี่ยฮะ แง่งมันใหญ่มากนะเนี่ย จับตรงนี้เอาเลยก็ได้ฮะ เพราะว่าตรงนี้แง่งมันไม่ค่อยเจ็บนะฮะ ต่อไปเป็น balance กับ stamina ฮะ คู่นี้น่าชนกันยาวหน่อย เพราะว่า stamina จุดโจมตีมันไม่ต่ำไปโดนแขกของตัว balance ได้นะฮะอืม เกือบเสมอนะฮะ หรือว่าเสมอวะเมื่อกี้ จริงๆผมน่าจะเอาตัว balance ที่มันเก่งกว่านี้มา โอเค ตัวนี้น่าจะเล่นมันกว่านะฮะ ตัวนี้ได้มาสภาพค่อนข้างดีเลย เหล็กยังเงาอยู่เลยนะฮะ ก้นตัวนี้เป็น flat shaft นะครับ จะเห็นว่ามีแง่งเล็กๆ คือมันเป็นทั้งแบนทั้งก้นแหลมนะฮะ ก็คือถ้าเกิดว่ามันอยู่ตรงกลางนิ่งๆเนี่ย มันก็จะอยู่นิ่งๆฮะ แต่ถ้ามีใครไปชนมัน มันจะวิ่งไปรอบๆนะครับ เป็นดีไซน์ที่ผมชอบแล้ว ลองกับ Defense บ้างนะฮะ Balance กับ Defense นะ นี่ฮะ มันจะวิ่งๆหน่อยฮะอืม รอแรกคู่ใครจะไปก่อนนะ อืม วิ่งใหญ่เลยฮะ โอ้ สวย โอ้ ก็ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ อย่างที่น่าจะเห็นนะครับก็คือว่า <laughs> ด้วยความที่ Stamina เนี่ย มันอยู่ตรงมันชอบอยู่ตรงกลางสนามใช่ไหมครับ แล้ว Defense อ่ะก็ไม่ใช่สายที่เคลื่อนที่มาก ทำให้ Defense เนี่ยมีโอกาสที่จะชนกับ Stamina ให้ Stamina เสียศูนย์มากกว่าฮะส่วน Attack เนี่ยเป็นสายที่เคลื่อนที่รอบๆตลอดเวลา จึงกลายเป็นว่ามันอ่ะเคลื่อนที่รอบๆจนไม่ชน Stamina ที่อยู่ตรงกลางสนามเลยทำให้มันแพ้ไป เพราะว่ามันชนไม่ได้นะฮะ แล้วก็ ที่มันชนะ Defense เนี่ยเพราะว่า Attack เนี่ย Defense เนี่ยมันค่อนข้างเคลื่อนที่เหมือนกัน พอ Attack อ่ะมันเคลื่อนที่รอบสนามปุ๊บมันมีโอกาสที่จะชน Defense ที่เคลื่อนที่ไปรอบๆมากกว่า Stamina ที่จะอยู่นิ่งๆนะครับผม ผมก็เลยว่าตารางที่เขาให้มามันสลับกัน ไม่รู้ภาค Burst เป็นงี้ไหมนะ คือภาคที่ผมเล่นอ่ะมันเป็นอย่างนี้ ไหนๆก็พูดถึงภาค Burst แล้วขอพูดถึงภาค Burst ต่ออีกหน่อยนะฮะ ผมเนี่ยก็มีภาค Burst อยู่ สองตัวถ้วน <laughs> ได้มาจากซื้อมือสองนะครับ แล้วเหมาเขามาแล้วมันติดมาด้วย ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อมานะครับ ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเพราะว่ากลัวแตกลาย กลัวเล่นแล้วชอบ กลัวเล่นแล้วชอบแล้วอยากได้เพิ่ม แล้วไม่มีตังค์เพราะมัน พอพอพวกนี้มันเก่าแล้วมันจะหาซื้อมือสองได้ในราคาถูกๆนะฮะ แต่ Burst มันยังใหม่อยู่มันยังแพงอยู่นะฮะผมขอปรับไฟแป๊บนึง รู้สึกไม่ค่อยตรงเลย เออโอเค มันมันก็จะยังแพงอยู่นะครับ ซึ่งเล่นแล้วก็ชอบไหมผมก็ว่ามันฟินดีนะ คือภาคภาค Burst อะมันพัฒนาจุดเด่นต่อจาก ภาคเอ่อภาค Metal นะครับ ก็คือหลาย ๆ อย่างก็จะเห็นในภาค Burst จะเห็นเบเบตตัวที่หมุนซ้ายทั้งซ้ายทั้งขวาได้มากขึ้น มีตัวหมุนซ้ายมากขึ้น ผมไม่แน่ใจนะอันนี้ เท่าที่ผมเห็นเห็นมานะ ผมไม่ชัวร์ แต่สาเหตุที่ทำให้ผมอะไม่ค่อยอยากตัดสินใจเล่นมันเหตุผลเดิมเลยครับ มันใช้พลาสติกชนครับ มันกลับไปใช้พลาสติกชนอีกแล้ว ซึ่ง นั่นแหละครับ มันทำให้มันสึกหรอง่ายนะครับ ผมอยากซื้อของเล่นที่ทำให้ผมทั้งเล่นแล้วก็เก็บไปได้นานๆนะครับ ผมก็เลย รู้สึก กล้าๆกลัวๆกับภาคนี้นะฮะแบบก็อยากลองนะ แต่ว่าไม่อยากก้าวเท้าเข้าไปมากกว่านี้เลย ตอนนี้ก็คือ คือผมอยู่ปากเหวแล้วนะครับ แบบว่าถ้าถ้าถ้าผมเจอตัวที่ชอบนิดนึงผมน่าจะแบบว่าตกลงไปเลยนะครับ เพราะว่าดีไซน์ของภาค Burst ก็ไม่ใช่ดีไซน์ที่ผมยังหลงใหลเท่าไหร่นะครับ แต่ผมชอบไปตัวนี้ ผมชอบ Spriggan Requiem ยังไม่ได้ไปหามา เพราะว่าเหตุผลเดิมกลัวหาแล้วเปิดลาย แต่อยากได้มือหนึ่ง ก็สักวันอาจจะไปลองนะครับผม อันนี้ก็แทบจะเป็นตัว เหมือนสองตัวนี้ป่ะนะ ผมไม่แน่ใจ เห็นมันเป็นมังกรเหมือนกันสองตัวนี้น่าจะคล้ายๆกัน หมุนซ้ายเหมือนกันด้วยนะครับ อ่ะ ช่วงท้ายนี้น่าจะแนะนำไปค่อนข้างจะเยอะแล้วแหละ ถ้าผมขาดตกอะไรก็ช่วยเม้นบอกข้างล่างด้วยนะครับ เพราะว่าก็คลิปแรกอะเนาะ เพิ่งลองทำนะ ฝาก Subscribe กดไลค์ด้วยนะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยครับ บ๊ายบาย